สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้าวันศุกร์นะคะ เป็นใดพี่น้องสบายดีบ่ เฮ็ดอิหยังอยู่น้อ
กินส้มตำ
สวัสดีพี่น้องแน่ อยู่กับพี่เหลอ
เออ แต่เออ ตุ้มเพชรเพชร สวัสดีครับ
อยู่กับใครคะ
อยู่กับคุณหมี เอิ้นมาลองมากินตำส้ม
<laughs> คุณมี่แสดงความยินดีด้วยนะ เรียนจบแล้ว
มาเด้อกินส้มตำ
เอิ้นพี่น้องกินนำแน่นี่
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องมากินส้มตำนำเด้อ
ตำเองเหรอ
เออ ตำเอง
ส่งรูปอะไรมา
รูปส้มตำ
ทำไมขาวจังเลยคุณแฟน
อ่ะ
ทำไมตำส้มตำขาวจังเลย
เบิ้งมาสั่ง ลุงเส้นขาวมันเส้นเหลือง เผ็ด
กำลังจะไปตลาดนัด
บ่
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็เลย โอ้ย คิดฮอดคุณแฟน ก็เลยโทรถามข่าวเบิ่งก่อนนะพี่น้อง เอฟซีก็คิดฮอดคิดถึงว่า เออ เฮ็ดอีหยังอยู่น้อ บ่าวเป้มินิมาร์ท ได้อีหยัง ได้อีหยังขายแน่
ทำมาชื่อเขากระปุกเอา
ติ ตายแล้วบาดนี้พี่น้องเบิ่ง บอกแม่บุญชูในเด้อ ลูกชายขายเครื่องจังได๋เขามาปลุกซื้อของเอา
เออ ดีจ้ะ จะลาวอยู่บ้านเพื่อนอ่ะ มันมือตาหนาแบบ โอเค ซื้อเครื่อง
ใครอยู่บ่ละเมอว่า ใครอยู่บ่ละเมอว่าอยากได้หยังก็เลือกเอาโลดว่าซั่น
ความเผ็ดหนามันหล่อบาท เขารักเพิ่มนะ เขารักเพิ่มนะมันเนาะ มาหน้ากันมาแล้วอยู่นั่นนี่แหละ กินกินนะนั่นกินน้ำร้อนมาโคตรนึ่ง ยังรู้มั้ง เออหน่อยเหมือนดานมาก็อะไร ยืนสโลว์ ไปปลุกก็ไปปลุก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ เบิ่งพู้นน่ะโอ
เองละบ้อก แม่นนะ
จนลูกค้าได้ปลุก
เออได้เลยนอน กินแล้วนอนพอดีเลยได้จะอาบน้ำ
อืม
ลง ก็ยังไม่เอากระลำห้องกระลำเยอะมากละ ตัวกระลำจ่อเยอะมากละยังไม่เละนะ แบบนี้ละ ได้ยินป่ะ
ได้ยินสวัสดีพี่น้อง FC แน่
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
กำลังกินข้าว
แม่งก็ หาอาบน้ำก่อน
เบิ่งพี่น้องลูกชายน้อยข้อยพู้นน่ะ มาลงโปงเปง มาจัดถ้วยจัดบ่วงเขาพาออกนาเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เออตาหน่อยบางทีดูตาหมูเลย เอาไว้เอาไว้ เอาไว้แม่
เขาพาออกนา พอดำนาอีก2-3มื้อก็แล้วว่าซั้นพี่น้อง เพราะว่า จ้างคนดำจ้างคนโลกกา พี่น้อง
เครื่องเข้ามาเครื่องเข้ามาเด้อ แม่เครื่องเข้ามา ขนมขนม เด็กน้อยกลับไปไกลมามาอุดหนุนนะเด้อห้ามบ่าวเป ขนมเข้ามา
เอาขนมเข้าใหม่เพิ่นว่า ตื่นแต่เช้าพี่น้อง สิไปใส่ถ่านนาฬิกานำ บรรยากาศดีดีเดะ มันร้อน ก็เลยแบบ เอาแน่นอนบ่ได้ เลยใส่เสื้อแบบคลุมเบาๆ มานำ โอเคจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ บ๊ายบาย